โอ้ my god ทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมอยากจะร้องไห้เลยเปิดคลิปมาคือแบบ ทุกคนดูสิด้านหลังอ่ะมันคืออะไรทุกคนรู้เปล่า คือผมสร้างไปแล้วแล้วมันไม่ได้อัดคลิป คือก็ใจแบบโอ้ my god คือผมที่ผมจะสร้างคือสร้างฟาร์มโอ้โหแล้วคือพูดคนเดียวไป โคตรนาน ดูสิ โอ้ my god บอกได้คำเดียวว่าโอ้ my god คือผมสร้างจะเสร็จแล้วอะโอเค ทุกคนคือแบบมาเดี๋ยวเอามาอธิบายให้ฟังก็ได้เออเดี๋ยวรื้อรื้อก่อนนะเอาสักเขียนนี้เออรื้อ รื้อรื้อไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันอะใช่ทุกคนคือผมสร้างฟาร์มอันนี้อะฟาร์มขนแกะ คือแบบโอ้คือแบบผมลืมดูคลิปอะทุกคนคือก็เราไม่ได้เจอไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันก็กดลืมกดอัดคลิปเฉย ก็นี่เลยทุกคนซึ่งก็การที่สร้างฟาร์มแกะใช่ไหมคือผมจะสร้างฟาร์มแกะให้ครบสิบหกสีโอเคซึ่งผมก็สร้างไปแล้วหลายฟาร์มเลยพูดไม่ถูกเลยอ่ะบอกตรงคือโอเคมาเดี๋ยวมาเริ่มกันตั้งแต่แรกเลยคือเออนี่ซอมบี้ตายเออคืออันแรกคือนี่ใช่ไหม นี่ก็ได้ขนแกะมาแล้ว ก็ เออเนี่ยมันได้ขนแกะเนี่ยฟาร์มมันเสร็จแล้วไปหลายฟาร์มเลย เนี่ยคือการที่จะตัดขนแกะใช่ไหมคือวางกล่องไว้ตรงนี้ใช่ไหม โอเคต่อ copper มาตรงนั้นแล้วก็วางรางรถไฟบน copper วาง minecart with copper แล้วก็วางบล็อกบล็อกหญ้า ไว้บน minecart with copper แล้วก็แกะก็เอาไว้ตรงที่บนบล็อกหญ้าตรงนี้ก็เป็นบล็อกหญ้าสีเขียวนะ เพื่อที่จะให้บล็อกหญ้าเนี่ยเป็นต้นแบบแล้วก็บล็อกหญ้าบล็อกดินธรรมดาเอ้ยเห็นไหมมันเป็นเฮ้ยแล้วผมไม่ต่อบล็อกวะเนี่ยมันเป็นบล็อกหญ้าแล้วแกะก็สามารถกินหญ้าได้ โอเคก็หลายคนก็น่าเข้าใจกันแหละส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น observer นะให้เล็งมาตรงที่ที่บล็อกหญ้าบล็อกหญ้าที่แกะยืนอยู่นะ observer โอเคจากนั้นก็วาง วางเป็นบล็อกหลัง observer แล้วก็วางเป็น redstone ตรงนี้ก็เป็น dispenser นะใส่เชียร์ไว้ ก็หันไปหาเจ้าตัวแกะนะหันมาฝั่งนี้โอเคจากนั้นเมื่อแกะกินหญ้า observer ก็จะรู้ว่าตรวจจับได้ว่าอ๋อจากบล็อกสีเขียวกลายเป็นบล็อกดินมันก็จะส่งกระแสไฟมาที่ตรงนี้แล้วก็ส่งมาให้เจ้า dispenser ก็ตัดขนแกะแล้วก็ minecart with copper ก็ดูดไอเทมจากบนด้านบนบล็อกได้แล้วก็มาใส่ในกล่องแค่นี้เลยแต่ที่มันน่าเศร้าก็คือผมทำไปแล้วก็ผมไม่ได้อัดคลิปนะสิทุกคนโอเคกดไลค์นะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ต้องผมต้องการไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย โอเคทุกคนซึ่งตอนนี้ก็เออเหมือนจะผมสร้างไปกี่ฟาร์มแล้วเนี่ยมารับกัน มานับกันหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก ก็คือแบบสร้างครบแล้วอ่ะเออแล้วก็มาดูคลิปเอ้าลืมอัดคลิปเฟลเลย โอเคเดี๋ยวมาสร้างให้ดูเอ่อฟาร์มสุดท้ายนี่นะ เออก็ วางบล็อกวางกล่องไว้แล้วก็วางเป็น Minecraft with Copper แบบที่ผมอธิบายไปน่ะก็ต่อบล็อกบล็อกหญ้ามา โอเคจากนั้นเดี๋ยวขอดูก่อนนะจำไม่ได้แล้วว่าสร้างไปเมื่อกี้เองแต่ก็ลืมโอเคตรงนี้วางเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็วางเป็นกระจกส่วนตรงนี้ ตรงนี้ก็วางเป็นบล็อกไม้ ตรงนี้ก็วางเป็น observer ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ดิไม่ตรง observer ต้องวางตรงนี้ แล้วก็วาง dispenser ตรงนี้ ใส่เชียร์เข้าไป จากนั้นก็ต่อบล็อกมาด้านบน ตรงนี้ก็วางบล็อกหนึ่งบล็อก แล้วก็วาง redstone ด้านบนไม้ตรงนี้ ด้านหลังของ observer โอเค ส่วนตรงนี้ก็วางมาเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็วางมาตรงนี้หนึ่งบล็อก วางมาสองบล็อก เพื่อที่จะให้แกะมันกระโดดออกไปไม่ได้ โอเค ตรงนี้ก็ต่อบล็อกขึ้นมา โอเค แล้วก็ปิดออกไป ตรงนี้ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากง่ายๆ ฟาร์มแกะ ตอนนี้ก็แกะ เอ่อ มาอยู่ในนี้ก็ยังไม่ครบเหลือแค่ ลากแกะเข้าฟาร์ม โอเค งั้นก็มาเริ่มลากแกะเข้าฟาร์มกันดีกว่า มาเลยเจ้าหนึ่งหนึ่งตัว แต่ต่อทางมันทางลงมาก่อน ขยับหน่อยสิ โอเค มา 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 มาเจ้าหนู เอา จะล่วงไปทำไมอีก ขึ้นมาทางนี้ โอเค มา มา ไปตรงนู้นเลยสุดซอย แล้วก็เอาคน เออ เอาไป ลงไปสักหลุมหนึ่ง หลุมไหนก็ได้ เอา เอา เดินเลยอีก ลงมาสิ เออ แล้วก็ปิดเอาไว้ โอเค แล้วก็ลากให้ครบไปเลย เฮ้ย ไอ้แกะตัวสุดท้ายนี่มันลงยากจริงๆ ลงไป เอาไม่ลงอีก ลงไป เอา คนล่วงแทน เออ ลงไปซะ โอเค จากนั้นก็เหลือแค่วาง ทำให้สวยงาม โอเค เดี๋ยวก็จะวางไม้มาแบบนี้ โอเค แต่เดี๋ยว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 ผมปิดไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราต้องมาย้อมสีขนแกะกันก่อน โอเค เริ่มภารกิจ เอ่อ ย้อมสีขนแกะ ซึ่งผมก็ได้เตรียมเอาไว้แล้ว นี่เดี๋ยวก็จะย้อมแบบเรียงไปเลยนะ เรียงไปแบบนี้ ตามที่ผมได้เรียงเอาไว้แล้ว โอเค ทั้งหมดมันก็สิบหกสีนะ สีขาวไม่ต้องเรียง โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนดีกว่า เออ เดี๋ยวเดี๋ยว <gasps> เราต้องมาเอากระจกก่อน โอเค โอเค มาก็เริ่มจาก เอ่อ ตรงนี้มันสีขาวใช่ไหม อันนี้ เออ สีขาวเราไม่ใช้ เออ ทุบไป มันย้อมได้หรือเปล่า ย้อมไม่ได้เหรอ ต้องให้แกะมีขนก่อนสินะ โอเค งั้นเราก็ต้อง ต้องเอาไอ้ ไอ้เนี่ยที่ตัด ที่ตัดขนออกก่อน โอเค รอขนแกะ มีขนก่อน โอเคทุกคนก็ตอนนี้เริ่มที่ เอ่อ ขนแกะเริ่มจะมีแล้วนะ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ผมก็ได้ เอ่อ ย้อมไปแล้วหนึ่งตัว ตรงนี้ ตรงนี้เป็นสีขาวนะ ไม่ต้องย้อม ตรงนี้เป็นสีเทาอ่อน เอ่อ อันนี้เป็น เป็นสีเทาเข้ม โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นสีดำ โอเค ตรงนี้ก็ เอ่อ สีเทาอ่อน สีเทาเข้ม ก็ต่อไปก็เรียงตามนี้เลยนะ สีน้ำตาล สีแดง เอ้ย สีแดงยัง ยังนะ โอเค เดี๋ยวสีแดงเอาเก็บไว้ก่อน เอาไว้ตรงนี้ เออ ตรงนี้ตรงฝั่งนี้ดีกว่า โอเค สีส้ม โอเค สีส้มมาแล้ว สีเหลือง ต่อไป เออ สีเหลืองยังนะ โอเค รอไว้ ก็อันนี้ปิดไว้ อันนี้ก็ทุบออก เพื่อที่เราจะจำได้ สีเขียว สีเขียวเสร็จแล้วก็สี สีอะไรเนี่ย สีทะเลเหรอ โอเค สีทะเลเสร็จแล้วก็อันนี้สี ต่อไปก็เป็นสีเขียวเข้ม ก็ฟ้าอ่อนตามลำดับไปเลย โอเค สีเขียวเข้มแล้ว เอ้ย อันนี้ยังไม่ได้นะ โอเค เรียงเอาไว้ อันนี้ก็สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเสร็จแล้วก็อันนี้ ชึบ โอเค สี purple สีม่วง แล้วก็มาจินต้า แล้วก็สีพิงค์ โอเค ครบเหลือแค่สาม สามสีนะ โอเค ก็ยังไม่ได้กินหญ้า โอเค เดี๋ยวรอให้หญ้ามันโตก่อน แล้วก็ค่อยมาย้อมสี อันนี้ก็เหมือนกัน โอเค รอ โอเค ทุกคนก็ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าแกะก็จะกินมีขนครบทุกตัวแล้วนะ โอเค ตรงนี้ เอ่อ ย้อม โอเค จากนั้นก็ปิดบล็อกให้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวมาดูกันสิ นี่เรามีขนแกะ มีทุกสีแล้ว เย้ สวยมาก นี่สวย สวย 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 โคตรสวย เออ เดี๋ยวก็เราต้องเอาเทียกลับไปนะ กลับไป เอ่อ เอาไปใส่ไว้ที่เดิม โอเค ครบแล้ว นี่ จากนั้นเดี๋ยวก็มาแกะกินหญ้า นี่ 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 เห็นไหมสีเหลืองกินหญ้าแล้ว นี่ก็จะได้บล็อกขนแกะสีเหลือง โอเค เดี๋ยวพอแกะกินหญ้าก็จะได้ของมา เออ เดี๋ยวผมจะทำไอ้นี่ดีกว่านะ แบบเป็น ทำเป็นไอ้เนี่ย อ่า อะไรนะเขาเรียกคอนกรีต เออ คอนกรีตด้านบนว่าเป็นแบบสีนี้สีนั้นสีนั้นนะ โอเค เดี๋ยวไปทำกันดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวดิ เราต้องไปเตรียมทรายกับ gravel ก่อน ซึ่ง gravel อะผมไม่แน่ใจว่าจะมีพอหรือเปล่านะ แต่ทรายอะเรามีแน่นอน โอเค เดี๋ยวไปเตรียมตัวกันดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็ไป craft มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เลย เดี๋ยวก็เอามาวางนะ ซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วว่าตรงไหนเป็นสีอะไร ก็ค่อยมาดูเอาตรงนี้ อ่า ตรงนี้เป็นสีขาว เราก็จะวางเป็นแบบนี้ วางมาสูงเลยเหรอ ตรงนี้เป็นสีเทาอ่อน อันนี้ใช่ไหม ใช่แหละ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ว่ามันสวยหรือเปล่า เฮ้ย มันก็สวยอยู่นะ เออเออเออ เดี๋ยวมันก็จะเป็นสี โอเค เดี๋ยวก็วางกันให้เสร็จให้ครบเลย ตรงนี้เป็นสี สีดำ เอ้า อันนี้มันสีเทาอ่อน เออ สีเขียวเรายังไม่มี โอเค เดี๋ยวไปครับสีเขียวอ่อนก่อน โอเค ทุกคน โอ้ my god หลังจากใช้เวลาโคตรนาน ก็นี่เลย ตกแต่งก็ประมาณนี้ ก็เหนื่อยมากๆเลย แต่เอ๊ะ ดูเหมือนว่าเหมือนอันนี้จะผิดพลาดอยู่นะ เนี่ย ตรงนี้เลย เออ อันนี้มัน มันเหมือนจะ จะสูงไป นี่มันต้องแบบนี้ ถึงมันจะเท่ากัน โอเค ทุกคนก็สวยไหม สวย เอาตกแต่งไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ คือแบบตกแต่งมากกว่านี้ก็คิดไม่ออกแล้วอะว่าจะตกแต่งยังไงดี โอเค เดี๋ยวมาดูขนแกะที่ได้กันดีกว่า ว้าว ได้สิบสี่ เออ เดี๋ยวนะ เอาของไปเก็บแป๊บ โอเค ทุกคน ซึ่งมันมี มันมี quest อยู่นะ quest อันนี้เลย ภารกิจ เอ่อ achievement นี่ก็คือให้รวบรวมขนแกะทั้งหมด สิบหก สี โอเค เดี๋ยวมารวบรวมกันเลย สีนี้ โอเค โอ้ เอ เอฟ เค ไปก็นานอยู่นะ ที่สร้างไอ้เนี่ย นี่เห็นไหม มีของที่ยังไม่ ไม่เคยได้ด้วยสีขนแกะ นี่ ว้าว เยอะเลย ขนแกะเยอะเลย โอ้โห เอ เอฟ เค แป๊บเดียวเอง ได้ของเยอะมาก ดูซิว่าผ่านหรือเปล่า อ้าว อันนี้เขาให้ตัดเหรอ เขาให้เราตัดเหรอ เออ โอ้ my god ผมคิดว่าเก็บ โอเค ทุกคนก็สำหรับฟาร์มขนแกะก็ที่ไม่ได้อัดคลิปไว้ก่อนหน้านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค เรามีขนสีของขนแกะทั้งหมดครบ สิบหก สีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ ตบมือ โอเค ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็น อี พี ที่ สิบเก้า หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ก็หลังจากกลับมา เฮ้ย นี่ไง Quest Complete Achievement Achievement complete แล้วนี่ไง นี่ เก็บขนแกะ โอเคทุกคนก็หลังจากไม่ได้เจอกันมาหลายวันไม่ได้ลงคลิปเอาชีวิตรอด โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฟาร์มขนแกะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ